จงตั้งใจฟังธรรมเทศนา เพื่อให้สำเร็จประโยชน์แก่ตัวเอง เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเป็นส่วนมาก การภาวนาการฟังเทศน์ ถึงแม้ประโยชน์คนอื่น ถ้าหากไม่ทำประโยชน์ส่วนตัว มันก็ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย ประโยชน์ส่วนตัวเป็นของสำคัญที่สุด คนอื่นมันเห็นหากทำตามเรา ถ้าเราทำเป็นประโยชน์แก่ตนแล้ว คันตนเองไม่ทำให้เป็นประโยชน์แก่ตนแล้ว คนอื่นมันจะเอาตัวอย่างที่ไหน ตัวอย่างทางดีทางชอบมันก็ดีที่ตัวของเรานั่นเอง การฟังเทศน์ คอยคิดอย่างนี้ ที่เขาคิดว่า พุทธศาสนา สอนให้เอาประโยชน์ส่วนตัว ไม่คิดเผื่อแผ่คนอื่น อันนั้นไม่จริง มหายาน ไม่ต้องเอาประโยชน์ส่วนตัว คือประสงค์ประโยชน์ส่วนคนอื่น เหตุนั้นพระโพธิญาณจึงค่อยมาก ควรอิ่มควรเอิบอะไรต่างๆเป็นพระโพธิญาณทั้งนั้นผู้หญิงก็เป็นโพธิญาณ ความเป็นจริงก็ประโยชน์ส่วนตัวนั่นแหละเป็นพระโพธิสัตว์ก็ส่วนตัวนั่นแหละ แต่ว่ามุ่งไปเพื่อประโยชน์คนอื่น พระโพธิสัตว์ก็มุ่งความตรัสรู้เนี่ยจึงได้เรียกเป็นพระโพธิสัตว์ เขาถือตื้นๆถือเปลือก ถือพระโพธิสัตว์ เอาพระโพธิสัตว์นั้นเป็นตัวอย่างพระพุทธเจ้ามีอยู่แต่ไม่ถือ สมัยเมื่อพระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ หรือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่ ก็เหมือนกับตัวพระองค์เจ้ายังอยู่ ทำไมยังต้องไปถือพระโพธิสัตว์ การทำประโยชน์ส่วนตัวนี้ คือการภาวนา ตั้งใจกำหนดพิจารณาภาวนาส่วนตัว อะไรเป็นตัวอะไรเป็นตน ให้เห็นตัวของตนได้ก่อน ร่างกายนี่หรือเป็นตัว ร่างกายนี่ได้เป็นตนของตัวหรือนี่ คนเพียงถือเพียงตื้นๆเผินๆก็เลยหยิบเอาร่างกายนี่แหละขึ้นมาพิจารณาเอามาเป็นตนเป็นตัว แต่ว่า ไม่ได้ ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ตัวของตนเอง ถือร่างกายเป็นตัวแล้วก็เลยทนุถนอมบำรุงบำเรอ ปรนปรือให้อิ่มหนำสำราญให้อยู่เย็นเป็นสุข คำว่าอยู่เย็นเป็นสุขเขาอิ่มหนำสำราญมันอยู่ที่ไหนกันว่า มันสุขที่ไหน มันไม่มีความสุขหรอก จะทำยังไงยังไงก็ไม่มีความสุข ยิ่งกินก็ยิ่งแก่ ยิ่งกินก็ยิ่งเฒ่าทุกวัน โรคภัยไข้เจ็บก็มีแทบทุกวัน เรานั่งนอนยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถต่างๆ คือเปลี่ยนอิริยาบถนั่นเอง การเปลี่ยนอิริยาบถก็หมายความนึง ไม่สบาย ไม่สบายมันยังค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ อิริยาบถเป็นเครื่องระงับ เสียซึ่งความกังวลกระวาย เรียกว่าระงับทุกข์ได้ชั่วคราว อิริยาบถนั่งไปหายืนไปอิริยาบถเดินไปหานอนไปหา นั่งอะไรต่างๆคือมันไม่สบายแล้ว มันยังค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ นั่นแหละจึงว่ามันมีสุขที่ไหนความ ที่บำรุงบำเรอมันอยู่ หาความสุขไม่ได้แล้ว ยิ่งโรคประจำตัวซะแล้วออดๆแอดๆอยู่ตลอดเวลา นี่บอกนี่หรือตัวของเรา บอกได้ไว้ ฟังก็ยังชั่วหน่อย บอกไม่ได้ห้ามไม่ฟังไม่ให้เจ็บมันก็เจ็บไม่ให้แก่มันก็แก่ ไม่ให้ตายมันก็ตายตายทุกวัน เรานั่งอย่างนี้ก็ได้ชื่อว่าตายไปแล้วหลาย นาที เป็นหลายชั่วโมงแล้ว คือความแก่นั่นเอง แต่ตัวของเราไม่ ระลึกไม่ได้ เลยประมาทอยู่ ถ้าลึกความแก่ของตนอยู่เสมอเสมอกันเห็นความแก่ของตนเป็นนิจ ไม่มีความประมาทหรอก ต้องรีบเร่งประกอบความเพียรภาวนา หรือสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีแก่ตน มันแก่ก็ไปหาตายนะสิ พอประมาเปรียบมันก็คนเข้าป่าตอนค่ำ ไปหาฟืนได้หาไม้อะไรก็ตามเถอะ เข้าป่าไปตอนค่ำ รีบได้สิ่งได้ของอะไรก็รีบเก็บมา ได้หลัวได้ฟืนอะไรก็รีบเก็บมาเสีย พอได้ใช้ได้สอย มันกลัวจะมืดกลัวจะค่ำ อันนั้นก็ยัง ท่านก็ยังว่าท่าน เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท ไฟไหม้ผมของคนเรานะ ไฟไหม้ศีรษะนะ ต้องรีบดับ ไม่มีใครจะปล่อยให้มัน ไหม้ตลอดเวลาหรอก รีบกลับรีบ ดับเลย ท่านเห็นชีวิตของตนเปรียบเหมือนกับไฟไหม้ผม ขยันหมั่นเพียร ประกอบความเพียรภาวนาหรือรักษา ศีลเป็นนิจ อันนี้การ ที่ว่า ตนน่ะมันไม่ใช่ตัวของเรา เขาหากเกิดขึ้นมาแล้วก็หากแก่หากเจ็บ ชราในผลที่สุดก็ ดับสลายไปเป็นเรื่องของ สังขารไม่ใช่ตัวของเรา เรามาถือเอาต่างหาก เรามายึดไว้ ของกูของกูต่างหากแต่ที่จริงไม่ใช่ของกู มันพูดว่าของกูของกูนั่นก็ไปยึดเอาตัวว่าตนว่าของกูนั่น ในเวลาว่าแตกดับมันก็ไม่เห็นว่าของกู เวลาแตกดับไปก็หมดเรื่องหมดผู้ว่าของกูก็หมดซ้ำ ไม่ทราบว่าหายไปไหน นี่จึงว่าไม่ใช่ของเรา การพิจารณาเห็นที่ไม่ใช่ของเรานั้นมันเป็นประโยชน์แก่เราจริง คนอื่น เห็นตัวของเราเช่นนั้น ย่อมก็ทำตาม เป็นเหตุให้ เป็นประโยชน์แก่ตนและเป็นเหตุให้เป็นประโยชน์แก่คนอื่น ต่อไป จึงควรพิจารณาอยู่เป็นนิจ คิดค้นอยู่เป็นนิจถึงเรื่องตัวของเรา ไม่มีใครเห็นหรอกแต่เราเห็นตัวของเราเอง ไม่มีใครคิดค้นหรอกมีตัวของเราเนี่ยคิดค้นเอง ตัวของเราเป็นคน ยึดคนถือตัวของเราก็ต้องเป็นคนละสิ อันนี้มีแต่ยึดแต่ถือ ไม่มีการละสักที มันก็แย่แล้วทีแบบนั้น ถือมันก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ยึดไปถือมันก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ยึดเปล่าๆยึดรวมๆแรงๆไว้งั้นน่ะ ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมา เพียงแต่เราอยู่ชั่วคราวอาศัยชั่วคราว ถ้าหากเราไม่หล่อเลี้ยงร่างกายนี้มันก็อยู่ไม่ได้ มันพลันที่จะเสื่อมสูญชิบหายไป คือตาย เหตุนั้นหล่อเลี้ยงไว้แต่อย่าไปหล่อเลี้ยงอย่างเดียวนะ หล่อเลี้ยงมันอย่างเดียวแล้วไม่ได้ มันเพลินเพลิดเพลินมัวเมาทำให้เรา ลืมตัว หล่อเลี้ยงแล้วเห็นคุณค่าของการที่มันอยู่นั้น ที่มันอยู่ได้ชั่ววันหนึ่งวันหนึ่งนะ เห็นคุณค่าของมันเห็นประโยชน์ของมัน ว่ามันทำประโยชน์ให้แก่เราแล้วรีบเร่งหาคุณงามความดีใช่ อาตมายังเคยพูดอยู่เสมอว่า เลี้ยงมันน่ะคือว่า เลี้ยงมันให้อยู่นะ เรียกว่าให้เลี้ยงมันให้อยู่ชั่วคราว หล่อเลี้ยงมันอยู่ชั่วคราว เปรียบเหมือนกับคนเช่าบ้านเช่าเรือน ถ้าไม่ให้ค่าเช่าเขาก็ไล่หนี คือตาย ให้ค่าเช่าก็พออยู่ได้เช่าแล้วไม่ใช่อยู่เปล่า ต้องทำประโยชน์ เช่าบ้านเช่าเรือนเขาไม่ใช่อยู่เปล่าเมื่อไหร่ ต้องทำมาหากิน จึงค่อยมีเงิน สำหรับที่จะ ให้ค่าจ้างเขาให้ค่าเช่าเขา จากนั้นอย่างนั้นยังค่อยเป็นประโยชน์แก่ตัวของเรา วันหนึ่งวันหนึ่งให้คิดดู ว่าเราคิดถึงความตายอย่างที่ว่าอันนี้ไหม อย่าให้ล่วงเลยเสียเปล่าไปให้คิดถึงความตายที่อย่างที่ว่านี่แหละ จะเป็นผู้ไม่ประมาท ได้ชื่อว่า เป็นคนไม่ประมาท ทำคุณงามความดีนั้น ให้สืบเนื่องไปโดยลำดับ เทศนาอะไรก็เทศเถอะ ลงมาสู่ความตายเดียว ใครจะทำอะไรก็ทำไปเถอะ ลงมาแล้วลงมาสู่ความตาย ตายแล้วก็หมดเรื่องกันไป ถ้ายังไม่เห็นความตายตราบใดแล้ว ภาวนาก็ไม่เป็น ถ้าลงสู่ความตายแล้วภาวนาลงเลย มันตายแล้วมันได้อะไรไป คุณงามความดีที่เรา ทำนั่นนะเป็นของติดตัวของเราไป สมบัติเข้าของทั้งหมด กองทิ้งอยู่ในโลกอันนี้ ทิ้งอยู่ในโลกอันนี้มันก็ชิบหายไปเหมือนกัน อย่างเขาทำ ที่ดินไร่นาซาโทกว้างขวาง มากมาย สมบัติพระสถานที่เขาหามาได้ มากมายเราตายแล้วทิ้งไว้นี่แหละ มันจะไปไหน คนที่มันรับมรดกต่อไปหรือคนมันรับ ทอดต่อเราไปนั่น มันก็จะต้องทิ้งกันเหมือนกัน ในผลที่สุดก็ต้องทิ้งหมด ไม่เห็นเลยใกล้นาสะโถนที่กว้างขวาง มันเป็นของใคร มันกี่คนมาแล้ว แต่ก่อนโบราณนะ มันไล่นาอยู่ตาม ป่าตามดงมันเป็น ไล่เป็นสวนอยู่นั่นนะ เจ้าของไปไหนหมด มันก็เหมือนกับที่ว่านี่เอง ทิ้งหมด คนก็ไม่มีตัวซ้ำ ที่ทำผู้ทำก็ไม่มีตัวซ้ำ วัตถุโบราณสิ่งที่เป็น สิ่งก่อสร้างที่เป็นฐานวัตถุ ธาตุพนมมันนั่น คนโบราณสร้างแต่ก่อนเก่า มันไปได้หมดแต่พวกสร้างมันนั้น นครปฐมนครศรีธรรมราช สร้างไว้ใหญ่โตมันไปได้หมดอะพวกมันนั้น อันพวกที่เดี๋ยวนี้สร้างอยู่เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันนะ มันก็ยังเหมือนกับพวกนั้นเนี่ย จึงว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของ ไม่ใช่ของเรา เป็นของอนัตตาทอดทิ้งอยู่ในโลกอันนี้ทั้งหมด แต่พอจุดของในโลกนี้ก็ทิ้งเหมือนกัน อย่างธาตุพนมธาตุนครปฐม หมดคนทั้งปวง ในโลกนี้หมดมีวันหนึ่งซึ่งจะต้องฉิบหาย ของวันนั้นก็จะต้องสลายเสื่อมสูญหมด ที่เรียกว่าไปกลับไปกัน ไม่มีคนเหลือหลอสักคนเดียวในโลกนี้ พิจารณาเห็นอย่างนี้ จิตใจมันยังค่อยลง ทำภาวนาทำสมาธิต้องจิตมันลงถึง ความตายเห็นความตาย มันค่อยลงจึงค่อยลงไปได้จึงค่อยลงเป็นสมาธิได้ พิจารณาแล้วฟ้าก็คือความตายนั่นเอง ลมหายใจเข้าหายใจออก ให้มันเห็นความตายนั่นแหละ หายใจเข้ามาหายใจออกก็ตายหายใจออกหายใจเข้าก็ตาย ตายแล้วหมดเรื่องมันมีอะไร ให้มันเห็นสั้นๆตรงนั้น ทำสมาธิภาวนามันต้องสั้น ไม่ต้องยืดยาว กว้างขวางยืดยาวไม่เป็นสมาธิ ต้องทำเฉพาะสั้นๆ เห็นเฉพาะลมหายใจเข้าออกก็เป็นความตาย อยู่เฉพาะลมหายใจเข้าออก แล้วมันจะค่อยรวมลงไปเป็นสมาธิได้ รวมเป็นสมาธิจนเป็นเอกคตารมณ์ มีอารมณ์อันเดียวแน่วแน่จนถึงเอกคตาจิตไม่มีอะไรเสียเลย หมดเรื่องไป ทำสมาธิมันต้องรวมมาอย่างนั้น อันกว้างขวางมันกว้างไปเองหรอก มันกว้างอยู่แล้ว แต่ไหนแต่ไรเกิดขึ้นมามันกว้างอยู่แล้ว มันกว้างออกไปเองไม่ต้องกว้างขวาง ทำยังไงมันจะรวมลงเป็นสมาธิได้ ขอให้ทำไปเถอะ ท่านี้ก็พอไม่ต้องทำมากมาย เอาละเท่านั้น หัดตายกัน หัดตายมันจะนี่ชำนาญ อย่างที่อธิบายมาแล้ว หัดตายคือความสละปล่อยวางจนไม่มีอะไรเหลือยังเหลือแต่จิต ร่างกายนั้นไม่ใช่ของเรายังเหลือแต่จิตจิตก็ไม่ใช่ของเรา จิตก็เป็นของกลับกอกหวั่นไหวไปมาได้ ศึกสละหมด สละหมดแล้วยังเหลืออะไร อันผู้เหลือผู้ที่ว่าสละ ที่ว่ามันหมดนั่นน่ะมันยังมีอยู่ อันผู้นั้นมันยังมีอยู่ มันยังไม่ทันหมด นั่นคำว่าหมดก็หมดในที่นี้ คำว่าตายในที่นี้ตายไปหมดทุกสิ่งทุกส่วน ที่ของภายนอกหวั่นไหวไปมานี่เรียกว่าตาย และอันที่ของภายในคือจิตใจ ที่วน วุ่นวี่วุ่นวายเดือดร้อนกระซับกระส่ายนั้นอันนั้นก็หมดไปเหมือนกัน ผู้นั้นน่ะมันยังเหลือมันยังค่อยเกิดอีก ท่านผู้นั้นหมดแล้วก็ไม่เกิดอีก ผู้ที่เห็นความ ไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ของมันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาสูญเปล่าหมด หายหมด เมื่อของอันนี้เป็นหมดไปแล้วไม่มีเครื่องยึดไม่มีเครื่องถือ ผู้นั้นก็ไม่ปรากฏด้วยกัน มันผู้ไปรู้ไปเห็นนั่นก็ไม่ปรากฏเหมือนกัน กิเลสดับหมดซะทุกสิ่งทุกอย่าง ยังเหลือแต่ผู้รู้ ผู้รู้นั่นก็เมื่อมีประสาทสัมผัสหรือเมื่อ มีอายตนะผัสสะอยู่ ก็จำเป็นจะต้อง ยังเหลืออยู่ ท่านผู้รู้ทั้งหลายท่านรู้แล้วท่านไม่ยึดถือ ต่อเมื่อไม่มีสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นไม่มีอายตนะผัสสะ หมดเรื่องไป เมื่อหมดแล้วผู้นั้นก็ไม่ปรากฏมันจะเอาอะไรมาใช้ไม่มีเครื่องใช้ก็หมดเรื่องทันที นั่นข้อใหญ่ใจความ ในการทำความเพียรภาวนาเพื่อละเพื่อทิ้งเพื่อถอด เพื่อหัดตัวให้ตาย เราตายไป วันหนึ่งวันหนึ่งหัดตายแต่มันได้สัก หนสองหนก็ยังดีอยู่ ที่จะให้ รู้ดังที่ว่านั้น ต้องตั้งสติกำหนดจิตผู้นี้เสียก่อน ถ้ายังไม่เห็นจิตมันก็ไม่ละไม่ทิ้งไม่ถอน เมื่อกำหนดจิตผู้นี้แหละ ตั้งสติกำหนดตรงผู้นี้แหละ เห็นอาการของจิตดิ้นรนก็ดีเสือกสนไปมาหน้าหลังอะไรต่างๆปรุงแต่งด้วยประการต่างๆ เห็นอาการของจิต เห็นอาการอย่างนี้แหละ เรียกว่า เราเห็นโทษทุกข์ของมัน เห็นโทษทุกข์ของจิต และก็เบื่อหน่าย ในการเบื่อหน่ายก็ไม่ทราบจะไปทิ้งไหน มันก็เหมือนร่างกายนี่แหละ เบื่อหน่ายเห็นโทษทุกข์นี้ก็ไม่ทราบจะไปทิ้งไหนก็จำเป็นต้องรักษา พยุงพยายาม รักษาไปพอได้อาศัยวันหนึ่งวันหนึ่ง อย่างไรค่าจ้างกันไป ค่าจ้างมันวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมดมุมากน้อยเท่าไหร่นับไม่ถ้วน ไม่ว่าคนมีคนจน จำเป็นต้องหาค่าจ้างให้มันทั้งหมด อาหารการกิน อุดมทุกสิ่งทุกอย่างเป็น เรียกว่าปัจจัยชาติทั้งสี่เถอะ เรื่องเครื่องจ้างของมัน เนี่ยมันอยู่ได้ ให้มันอยู่ได้แล้วก็มาพิจารณานั่นแหละสิ มันสิ่งที่ค่าจ้างมัน ที่หมดเปลืองไปนั่น เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็จัง จิตนั้นเป็นผู้คิดผู้นึกผู้ส่งผู้สาย ไปตามอาการทั้งหลายเท่านั้น คราวนี้ยังเหลือแต่ผู้จิต ทิ้งของวันนั้นใช่ ไม่ใช่ของเราทั้งหมด เพียงแต่ค่าจ้างชั่วครั้งชั่วคราว บ้านเรือนนั่นไม่ได้ใช่ของเรา จ้างเขาอยู่ มันจิตใจนี่ก็เหมือนกัน ยังได้อาศัยใช้มันไปชั่วครั้งชั่วคราว เพราะมีอายตนะผัสสะอยู่ เมื่ออายตนะผัสสะดับแล้ว ไม่มีอะไรเป็นเครื่องจ้าง ผู้อยู่ก็เลยหมดเรื่อง จะว่าดับก็ไม่ใช่ จะว่าตายก็ไม่ใช่จะว่าไม่ดับก็ไม่ใช่ เพราะไม่มีเครื่องวัดไม่มีเครื่องรู้ ไม่มีเครื่องอยู่ เราอยู่ทุกวันนี้เพราะมีเครื่องอยู่ยังพออยู่ได้ ให้เห็นตัวจิตนั่นแหละ กำหนดให้เห็นตัวจิตนั่นแหละ ถ้าเมื่อ กำหนดให้เห็นตัวจิตวางจิตนั่นแล้วมันก็อยู่เฉย มันผู้เฉยนะมันยังมีอยู่ รู้เฉยนะมีอยู่ไม่คิดไม่นึก แต่มีความรู้สึกอยู่ต่างหากของมัน จึงว่าเข้าถึงเสมอเสมอให้มันตายอยู่ทุกวัน พิจารณาความตายของตนให้มันเข้าถึงความตายนั่นแหละ ความรู้อะไรต่างๆที่มัน รู้ออกไปมันรู้ไปตามจิตนั่นแหละ จิตที่มันคิดนึกที่มันประสาทนั่นแหละ มากมายหลวงหลายออกไปนั่นก็เพราะความรู้นั่นแหละ ที่มันส่งออกไปนั่น แต่ว่าส่งออกไปด้วยความรู้เท่า ด้วยความรู้จริงของมัน พูดในตอนนี้ พูดของละเอียดไปหน่อย <coughs> ถึงไงๆก็ให้พากันพิจารณาตามไปก่อน บางทีอาจจะพอรู้ได้